สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย ธูปนะคะหนึ่งชุดได้สิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งต่อที่แหวนเลยค่ะ หนึ่งต่อที่แหวนเลยนะคะ แหวนเน้นในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จ แหวนนะคะจะเน้นในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จค่ะ ลูกค้าฟังให้ดีนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่งกลุ่ม วี ไอ พี จะมีแนวทางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้น กลุ่ม วี ไอ พี จะมีแนวทางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นแบบตั้งโต๊ะ ลูกค้าจ๋าแบบตั้งโต๊ะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้สิบชิ้น ซี เอฟ ได้เลยค่ะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้สิบชิ้นใครอยากได้กระเป๋ากดหนึ่งมาเดี๋ยววันนี้เราจะเราจะมีโปรช็อกโลกให้ แต่ให้ได้แค่ห้าสิบเก้าคน เราจะมีโปรช็อกโลกให้แต่ให้ได้แค่ห้าสิบเก้าคนนะเป็นโปรแก้บนของหนึ่งเอง กดหนึ่งมา ลูกค้า ปล่อยก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยวนเนาะ ลูกค้าค่ะ กระเป๋าดูดซับใบละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีขออนุญาตอย่าเพิ่ง ซี เอฟ ลูกค้าฟังก่อน กระเป๋าเราผลิตจากหนัง พี ยู แท้แบบนิ่ม ลูกค้าได้ไปแล้วจับได้เลยกระเป๋านิ่มมากกันน้ำซิปเป็นอะไหล่สีทองลื่นลูดง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวซิปแตก ลูกค้าเปิดมาแล้วนะคะ กระเป๋าด้านในนะลูกค้าขาจะสั่งผลิตตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ กระเป๋านะคะ เรียกเงินไหลเข้าง่ายนะคะ มีซิปล็อกกักเก็บเงินค่ะ ด้านหลังมีช่องให้ลูกค้าใส่เครื่องราง สามารถเก็บเครื่องรางได้นะคะ ในช่องด้านหลัง ใครอยากได้กระเป๋า ลูกค้าหนึ่งให้ได้แค่ห้าสิบเก้าคนเท่านั้น แอดมินเช็คยอดนะคะ ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี แต่ แถมแผ่นฝากดวงค่ะ ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีวิมือสั่น แต่แถมแผ่นฝากดวงค่ะ หนึ่งให้ได้แค่ห้าสิบเก้าบนไอ้กะห้าสิบเก้าคนนะ มันเป็นโปรแก้บนนะคะ มันเป็นโปรแก้บน หนึ่งให้แค่ห้าสิบเก้าคนขอคนที่พร้อมโอนได้มาแล้วแม่ชอบจ้าขอบคุณมากเลยค่ะแม่น้องมี แม่น้องมีชอบมากขอบคุณนะคะ นิ่มจริงขอบคุณมากเลยค่ะ คือบอกเลยว่าสวยมาก กระเป๋าสวยมากคนเดียวใช้สองใบหกพี่นัทค่ะงวดนี้เอาเงินแสนใส่กระเป๋าเลยค่ะพี่เงินแสนเงินล้านใส่กระเป๋าหนึ่งให้แค่คนที่โอนทันในไลฟ์สด ให้แค่ห้าสิบเก้าคนนะถ้าเกินห้าสิบเก้าขอโอนกลับนะคะเพราะหนึ่งแก้บนนะคะได้ห้าสิบเก้าคนเท่านั้นได้แค่ห้าสิบเก้าคนเท่านั้นราคากระเป๋านะคะปกติคือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท จัดส่งฟรีอยู่แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและก็แถมแผ่นฝากดวงให้ รู้ว่าแผ่นฝากดวงคืออะไร ขออนุ ญาตอธิบายก่อน แผ่นฝากดวงหนึ่งปีจะมีให้บูชาได้หนึ่งครั้งนะคะ แผ่นฝากดวงหนึ่งปีจะมีให้บูชาเขาบอกว่าออมแอมไลฟ์สดใน TikTok อยู่กูก็อยู่ไม่ถูกเลยทีนี้ ขอแอบดูออมแอมก่อนได้ไหมใครจะเอาลูกค้า ซี เอฟ มาค่ะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งจัดส่งฟรีให้แล้วก็แถมแผ่นฝากดวง แบบตั้งโต๊ะหกร้อยเก้าสิบเก้าค่ะลูกค้าหนึ่งขอแอบดูลูกสาวก่อนลูกสาวไลฟ์อยู่อ่ะวนใหม่ให้ฟังสติกูไม่อยู่บอกให้ก่อนว่าขายของต่อก่อนวิฉันชอบมากเลยอ่ะฉันชอบบ้านใครเป็น เอฟ ซี บ้านสิงห์บ้างอ่ะน่าเห็นไหมกูจะเอาแยะเนี่ยพากูนอกเรื่องอีกแยะอะไร
น้องก็พูดถึงแม่
ใครเป็น เอฟ ซี บ้านสิงห์บ้างอ่ะมีไหมมีไหมในนี้มีทั้งหมดในกลุ่ม วี ไอ พี จะมีแนวทางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นในกลุ่ม วี ไอ พี หนึ่งจะมีแนวทางให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นนะคะใครจะเอาอะไรลูกค้า ซี เอฟ มาใครรับ ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีใครรับ ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีรอบ ซี เอฟ วันนี้ส่งของไม่เกินวันพรุ่งนี้ค่ะเพราะมีออกรอบนี้รอบเย็นนี้ด้วยหนึ่งรอบนะคะใครจะเอา ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับครีมนะครีมช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำกระชับรูขุมขนหนึ่งใจแค่วิวิทำไมน่ากลัวอย่างนี้อ่ะลูกค้าแคปหน้าจอ ซี เอฟ แล้วแคปหน้าจอค่ะอามอามถือให้ลูกค้าแคปก่อนเพราะว่าจับไม่ได้ทำเองอันนี้ให้ลูกค้าแคปก่อนมองไว้มองไว้กู
แคปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ ใครแคปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ
ยานยานไป ยานไป
ไม่
แล้วก็หนึ่งขึ้นมาเลยนะคะ
แคปแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะแคปแล้วกดหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
คือพี่กับน้องนี่คือต่างกันที่ว่า
ไม่ได
น้องนี่คือรัวเป็นระเบิดจ้ะ
้ เราต้องพูดเบาๆ
มีอะไร
นับหนึ่งโอเคนะคะ พอแล้วเนาะแม่ แม่
แม่ตกอยู่ในภวังค์
แม่ตกอยู่ใน TikTok แคปแล้วก็หนึ่งเลยค่ะ
เข้าไปหน่อยดิ
โอ้โห ส่งผ่านหน้าต่าง
สวัสดีครับ
ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
มิวสิกครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้ำหนึ่งนะครับที่รักพวกเรานะครับ พวกเราก็ ที่ผมก็เคยพูดไว้แล้วว่าพวกเราไม่ต้องการ ทรัพย์สินของมีค่าอะไรมากมายแต่อย่างใดหรอกนะครับ ขอแค่เวลาเพลงออกมาไปกดไลค์กดแชร์เวลา ซีรีส์หนังเรื่องราวต่างๆออกมาของค่ายสิงห์นะครับ ก็ ช่วย support ในเรื่องดันเพลงก็แค่นั้นนะครับที่สิ่งที่พวกเราต้องการนะครับนะพวกเรานะครับ ไม่คว้างขวดขึ้นเวที
ไม่คว่งขวด
ไม่ควงคุณ
ไม่ตีกันผมก็ดีใจแล้วนะครับ นะครับ แต่อันนี้ผมแปลกใจมากคือพี่น้ำหนึ่งเนี่ย อาจจะเพิ่งรู้จักพวกเราเนี่ย ใช่ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ได้มันต้องจังซี่
ผมก็เลยยังผมยังงงอยู่ว่านั้นผมช็อกเลยบนเวทีนะครับ ผมดึง
ตัวเดียว เห็นไหมล่ะไม่เห็นอีก บอกว่านางกลับมาเจอกันต้องก๊อปแล้วก็วาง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 ก๊อปคันลอกแล้วก็วางวางวางบอกว่ากลับมาขอนแก่นเจอกัน
กลับขอนแก่นเจอกัน ใช่ไหมกลับขอนแก่นเจอกันใช่ไหม
แคบแคบแคบ เม็ดเดียวกูชอบตัวนี้ เม็ดเดียวฉันชอบตัวนี้ เนี่ยคือตัวเลข อยู่กับแกปเปอร์เออใจแม่งอยู่กับแกปเปอร์แล้วตอนเนี้ย ใจกูไปอยู่นั่นเรียบร้อยแล้ว เนี่ยคือตัวเลขเข้าใจปะคือปกติทุกงวดอะมันจะไม่ขึ้นแบบนี้มันจะไม่ขึ้นแบบนี้เลยค่ะงวดเนี้ยมันขึ้นแบบนี้เลย ทีเนี้ยหนึ่งก็เลยเอามาให้ดูครูบาบอกว่าให้เก็บน้ำตาเทียนไว้หนึ่งก็เลยเก็บน้ำตาเทียนไว้ ว่าอะไรนะ ไว้ไปรับยาย มารับ